ก็ ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆ ผู้มีใจรักในการปลูกกล้วยหอมทองทุกท่านครับผม ก็สวัสดี บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ สักประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับผม วันนี้นะครับ ผมก็มีเรื่อง ที่เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ โทรเข้ามาถาม เกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาฆ่าแมลง การใช้สารเคมีนะครับผม อันนี้นะครับ ผมต้องเท้า กลับไปก่อนนะครับ ประมาณสามปีที่แล้วนะครับ ผมจะพูดให้ฟังนะครับ ผมปลูกกล้วยหอมทองนะครับผม สามปีที่แล้วผมปลูกกล้วยหอมทอง ประมาณปีแรกที่ผมปลูก ไม่มีแมลงเลยนะครับ ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมปลูกประมาณสัก สองร้อยเกือบสามร้อยต้นนะครับ ก็คือช่วงขยายนะครับ ยังไม่มีแมลงนะครับผม พอเข้าปีที่สองนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มมีแมลงครับ มาเจาะกินต้นกล้วย มากินใบกล้วย มาเกาะ มาทำอะไรกล้วยนะครับผม ถามว่าผมใช้ไหม ผมก็ใช้นะครับ แต่ผมใช้เป็นบางต้น นะครับผม ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมใช้เป็นบางต้น เพราะว่าตอนนั้นกล้วยผมก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณสักสามร้อย สองร้อย สามร้อยนะครับผม ผมใช้เป็นบางต้นนะครับ ที่มันเป็นนะครับผม แต่นะครับ พอถึงทุกวันนี้นะครับ ผมปลูกกล้วยประมาณหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องถามนะครับว่า แมลงเยอะแน่นอนครับผม ตอนนี้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยฉีดแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับผม อันนี้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องดราม่านะครับ เพราะว่า เรื่องจริงนะครับ ตามสวนใหญ่ๆที่เขาปลูกเป็นสิบไร่ห้าไร่นะครับผม เขาฉีดครับ ฉีดกันแมลง ฉีดกันเชื้อรานะครับผม อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าทำเยอะไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีได้นะครับผม เพราะว่าการบำรุงต้น บำรุงดอก บำรุงผลนะเขาฉีดนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำ แต่ผมยังไม่เคยใช้นะครับ ผมใช้แค่ปุ๋ย เป็นปุ๋ยเคมีนะครับผม ปุ๋ยเคมีธรรมดาบ้านเราที่หาซื้อได้นะครับผม <coughs> ถ้าผมเคยถามเขานะครับว่า มันจำเป็นต้องใช้ไหมนะครับสำหรับสวนใหญ่ๆเขาบอกว่ามันจำเป็นต้องใช้ครับผม เพราะว่าถ้าเขาไม่ใช้นะครับ การที่เขาลงทุนไปนะมันมันก็สูญเปล่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เขาฉีดหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งนะครับผมตามสวนใหญ่ๆหรือมากกว่านั้นนะครับ นี่นะครับ ก็มาตอบประเด็นนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามาประมาณ สี่ห้า คนแล้วนะครับ เรื่องการใช้สารเคมีนะครับว่า ตอนนี้กล้วยโดนแมลงลงต้องใช้อะไรยังไงแบบไหนนะครับผม ผมนะครับจะใช้เป็น ยาฆ่าปูผสมกับโดโลไมต์นะครับ ฉีดนะครับผม ก็ได้ผลนะครับ ก็รู้สึกว่าได้ผลนะครับ แต่ผมจะเลือกใช้เป็นบางต้นนะครับ ก็คือผมยังไม่ได้ใช้รวมนะครับ ก็คือมันเป็นต้นไหนผมก็จะฉีดต้นนั้นนะครับ ดูครับนี่ ช่วงไหนที่แมลงจะเยอะก็ช่วงอันเนี้ยช่วงหน้าแล้งครับแมลงจะเยอะมากนะครับผม แมลงนี่มาได้หลายทางนะครับ มาทั้งในทางดินนะครับ ที่เราไม่รู้นะครับว่าเขามาวางไข่ตอนไหนอะไรยังไงนะครับสองมากับปุ๋ยคอกนะครับ มากับปุ๋ยคอก แล้วก็สามนะครับ มาจากไฟแถวๆบ้านเราถ้าเรามี การเสียบไฟหรืออะไรใกล้ๆสวนกล้วยรับรองมาแน่นอนครับเขาจะมาเล่นไฟแล้วเขาก็จะมาเกาะมา ขุดดินอยู่นะครับ นั่นแหละครับ ที่ผมประสบพบเจอมานะครับมันมันก็จะประมาณนั้นนะครับผม ส่วนวิธีการที่เราจะเลือก ใช้สารเคมีก็ศึกษาดูดีนะครับว่าเขาใช้ตัวไหนนะครับผม อย่างเช่นนะครับยากันเชื้อราครับผม เขาฉีดนะครับดึงเดือนหนึ่งครั้งนะครับผม แต่ผมไม่ได้ฉีดนะครับผมปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับนี่ สังเกตได้นะครับนี่ผมปล่อยตามธรรมชาตินะครับ กล้วยผมมันก็จะประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับ นี่ ก็ถือว่าสวยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่สวยนะครับ คือรักษาดีนะครับดูแลดีครับน้ำถึงปุ๋ยถึงยังไงมันก็สวยครับ ดินดีนะครับผม ก็มันสังเกตนะครับมันสังเกตมันดูนะครับ ว่า ลักษณะ ภูมิอากาศภูมิประเทศนะครับความร้อนน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครมีน้ำสระนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับ มีน้ำสระนะครับผมน้ำสระน้ำห้วยนะผมดีใจด้วยเลยนะครับเพราะว่า ต้นกล้วยของท่านจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าน้ำบาดาลนะครับถ้าเป็นน้ำบาดาลมันจะช้านะครับผม แล้วก็น้ำบาดาลเนี่ยจะทำให้หน้าดินเสียนะครับถ้าเกิดว่าเข้าหน้าแล้งจริงๆครับผม เพราะว่ามันมีตะกอนนะครับมีตะกอนเยอะนะครับเวลาเราดูดขึ้นมาครับผม ดูครับนี่ นี่นะครับ ก็กำลังโตขึ้นมาแข่งกันดันขึ้นมาแข่งกันนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับ ใครคนไหนนะครับที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าอะไรยังไงก็โทรเข้ามาถามได้นะครับ แอดไลน์เป็นเพื่อนในไลน์ก็ได้นะครับผมเบอร์เบอร์แอดไลน์ก็ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ นะครับ ก็แอดเข้ามาคุยกันได้นะครับผม <coughs> อืมครับ ก็ดูนะครับว่า ลักษณะของต้นนะครับ การยิงใบแทงใบนะครับ สามร้อยเท่าไหร่สามร้อยประมาณสามร้อยหกสิบเจ็ดสิบต้นนะครับผมเสียอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผม ก็คือเราไม่ได้ฉีดยากันเชื้อราเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นี่นะครับผม แมลงเราก็ไม่ได้กันนะครับตอนนี้ แต่ว่าเดือนหน้านี่ไม่แน่ครับ เดือนหน้าถ้าเข้า <coughs> เมษาเนี่ย มันแรงจัดนะครับต้นแมลงมันก็จะหาที่เย็นนะครับผมโดยเฉพาะต้นกล้วยมันชอบมากเลยนะครับ เข้ามาชอนมาชัยนะครับผม <coughs> นี่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็คืออยากจะให้ เพื่อนๆนะครับ ที่ชอบในการปลูกกล้วยหอมทองก็ศึกษาดูดีนะครับ การใช้สารเคมีนะครับผม ผมก็ส่วนตัวก็ไม่แนะนำนะครับแต่ว่ามันจำเป็นนะครับก็ต้องใช้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ มันก็ไม่ได้นะครับผมก็ไม่ต้องดราม่านะครับสำหรับสวนใหญ่นะครับที่เขาปลูกห้าไร่สิบไร่นะเขาใช้แน่นอนครับผมผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ผมก็ถามเขาแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาใช้จริงนะครับผมเพราะถ้าไม่ใช้มันก็ไปไม่ได้นะครับ นี่นะครับผมนี่ นะครับผมใส่ปุ๋ยสองครั้งนะครับดูครับ นี่จะเข้าสามเดือนนะครับดูครับดูก้านดูใบครับใหญ่มากเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ก็ ถือว่า ก็ข้ามไปอีกหนึ่งขั้นนะครับผมก็รอดูนะครับว่าเมษานะครับ กว่าจะถึงพฤษภานี่มันจะเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าอากาศก็ร้อนนะครับช่วงนี้ก็ประมาณสี่สิบองศาแล้วนะครับ ที่บ้านนะครับผมประมาณสี่สิบองศาแล้วนะครับผม ก็ยังพอทนได้นะครับพอดีก็ได้ถือว่าปลูกก็คือได้ร่ม จากต้นมะม่วงต้นอะไรข้างรั้วนะครับก็ไผ่นะครับผมก็เลยไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผมก็คือไม่ได้รับแดดเต็มๆนะครับ ก็ยังมีที่ช่วยบังแดดอยู่นะครับผม <coughs> นี่นะครับ อ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้คิมถิ่นอีสานนะครับเรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองนะครับผม ใครที่ยังไม่เข้าใจอะไรยังไงก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับส่วนเรื่องหน่อก็ยังมีส่งเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับผมแต่ไม่เยอะนะครับ ก็คือก็ได้เรื่อยๆอยู่นะครับผมใครที่สนใจในสายพันธุ์นะครับก็มีไลท์ของพ่อผัดนะครับผม ก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ <coughs> ต้องย้ำนะครับว่าผมไม่ได้เก็บเงินปลายทางนะครับก็คือเราจะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ก็แอดไลน์นะครับ มาโทรมาคุยหรืออะไรกันก่อนก็ได้นะครับผม อ่ะ ก็ ขอบคุณมากนะครับทุกยอดการติดตามทุกยอดไลค์นะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ คิมถิ่นอีสานด้วยนะครับผม ก็เข้าปีที่สามนะครับในการทำกล้วยหอมทองของผมนะครับผมก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับถามว่าเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งนะครับ ก็คือมันศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่า แต่ละปีมันไม่เหมือนกันนะครับอากาศ ความชื้นความร้อนนะครับผมอ่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ